ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยจนกระทั่งเรื่องใหญ่ เมื่อพิจารณาดังนี้แล้ว พึงทราบบุคคลที่ควรแผ่เมตตาไปให้ ตามลำดับก่อนหลัง ท่านได้แสดงไว้ว่า ให้ปลูกฝังเมตตาในตนเองเป็นเบื้องแรก โดยตั้งใจปลูกฝังว่า อะหังสุขิโตโหตินิทุกโข แปลว่า ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นสุขอย่าได้มีความทุกข์เลย หรืออีกวิธีหนึ่งว่า อะหังอเวโร อัพยาปัชโช อนีโค สุขีอัตตานังปริหารามิ แปลว่า ขอให้ข้าพเจ้าอย่ามีเวรกับผู้ใดเลย ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้เบียดเบียนใครเลย ขอให้ข้าพเจ้าจงอย่ามีความทุกข์ใจเลย ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เมื่อปลูกฝังเมตตาในตน จนเห็นชัดตรงตามความเป็นจริงว่า ตนรักสุขเกลียดทุกข์ จนกระทั่ง การแสดงออกมาทางกายและวาจา ก็ตรงกันกับความรู้สึกอันถูกต้อง มิทำสิ่งเดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่ตน จากนั้นพึงแผ่เมตตาไปในบุคคลทั้งหลายตามลำดับคือ มารดาบิดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณ ญาติมิตรสหาย คนที่เรารู้สึกเฉยๆคือไม่รักไม่ชัง ต่อแต่นั้นจึงแผ่ไปถึงคนที่มีเวรต่อกัน การแผ่เมตตาไปถึงบุคคลเหล่านั้น ท่านให้ตั้งใจแผ่เมตตา โดยนึกถึงตนเองว่า ตนปรารถนาอย่างไรแม้ท่านเหล่านั้นก็เช่นกัน แล้วจึงตั้งใจแผ่เมตตาเหมือนกับที่ปลูกฝังเมตตาในตน อีกนัยหนึ่งท่านจำแนกการแผ่เมตตาไว้สองประการคือ 1. แผ่โดยเจาะจงเรียกว่าโอทิสภารณา 2. แผ่โดยทั่วไปไม่ได้เจาะจงเรียกว่าอโนทิสภารณา ในชั้นต้น ท่านให้แผ่โดยเจาะจง คือกำหนดบุคคล หรือเฉพาะหมู่เฉพาะคณะ ครั้นแล้วจึงแผ่เมตตาออกไปโดยมิได้ กำจัดเฉพาะบุคคลหรือหมู่คณะ มีบทบริกรรมซึ่งท่านผูกไว้สำหรับตั้งใจนึกแผ่ไปว่า สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ แปลว่า ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีความทุกข์ใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด การแผ่เมตตาทั่วไปในสัตว์ทั่วทุกทิศไม่มีประมาณ ตามศาสนโวหารเรียกว่าอัปปมัญญา สมเด็จพระบรมศาสดาทรงสรรเสริญและทรงสั่งสอนให้ปฏิบัติเช่นนั้น ดังความในกรณียเมตตาสูตรว่า เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเยอปริมาณังเป็นอาทิ ความว่า ควรเจริญเมตตามีในใจ ไม่มีประมาณ ไปในสัตว์โลกทุกหมู่เหล่า ทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำและเบื้องขวาง อันเป็นธรรมนำให้ไม่คับแคบ ไม่มีเวรไม่มีศัตรู ผู้เจริญเมตตาจะยืนเดินนั่งนอนก็ตาม พึงมีสติแผ่เมตตา ตลอดเวลาที่ยังไม่หลับดังนี้ เมื่อบุคคลอบรมปลูกฝังเมตตา จนกระทั่งมีจิตเมตตาเป็นภาคพื้นต่อกันและกันแล้ว ก็จะเป็นเหตุให้ ประพฤติเกื้อกูลต่อกัน ตามอัธยาศัยอันเป็นไปทางกายวาจาและใจ สำเร็จเป็นกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม อันประกอบด้วยเมตตา ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ในสาราณียธรรมเฉพาะสามประการข้างต้นว่า 1. เข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือช่วยขนขวายกิจธุระของเพื่อนกัน เช่นพยาบาลภิกษุไข้เป็นต้น 2. เข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือช่วยขนขวายกิจธุระของเพื่อนกันด้วยวาจา เช่นกล่าวตักเตือนแนะนำด้วยจิตเมตตา 3. เข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือคิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนกัน ผู้ที่